ทางด้าน รถ อัดนะครับสู้อยู่ที่ 2,100 บาทนะครับทางด้านห้องเต้เล็กนะครับมารับคืนด้วยนะครับ
คู่นี้นี่ 26,600 นะครับแดงขวัญทองสมบัติมวยไทย ส่วนน้ำเงินนี่เพชรไสวพิทักษ์วังหินครับ ยังไม่เห็นป่าโพหงสาครับ ทีมงาน ฝั่งแดง ทีมงานครูสมบัติมวยไทยครับ วันที่ 31เอาส่ง แสงเข้มศิษย์นายกสายยันชิงแชมป์รุ่น 35 เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยครับ เจอคู่ปรับเก่าครับ นี่ทางด้านของ ภูผาทองศรีมวยไทยครับวันที่ 31 ที่โรงเรียนบ้านกระสังพระแก้วครับ เอาแต่ว่าก่อนจะถึง 31 นี่มาดูครับขวัญทอง โอ้ แต่เมื่อยวันนั้นเศร้าว่าออกรถไถเลยไหมพ่อใหญ่ขวัญทอง ออกรถเบนซ์ออกรถบีเอ็มไปย่างพ่อใหญ่ขวัญ ออกรถไถ มุมแดงนี่ครูสมบัติครับสมบัติมวยไทย ส่วนน้ำเงินนี่ทีมงาน พิทักษ์วังหินครับ
ซุมมันบ่เสียเงินมันสิเสียเป็น
ศรีสำราญกับ
4-5,000มันยอมซื้อ
ตำบลวังหินครับ
บ่เฮาเสมอมันยอมซื้ออีกเนี่ย เอาแล้วเราไปออก
ไม่แน่ใจว่าขวัญทองนี่เคยเจอปะทะกับผู้ใหญ่สมานชัยหรือยัง
เขาด่าเลย
เจอแล้วครับเจอแล้ว
แต่ว่าน้ำเงินนี่เคยปะทะมาแล้วครับผัดแพ้ผัดชนะกับสมานชัยครับ ฟ้าสวัย เพชรสวัยครับ กางเกงฝั่งแดงนี่แกปักข้างหลังบอกว่าเชื่อใครดีครับ เอา แดงขวัญทองน้ำเงินนี่เพชรสวัยครับ จะบอกว่านานๆครับชกให้เด็กมันดูครับ โอ้ย แม่ ขวัญทองครับเจ้าของวงเดือนฟาร์มนะครับดวงเดือนฟาร์มนะครับ
แกเป็นหมอดินระดับตำบลศรีสำราญครับ
ครับ
ประเภทเนื้อสัตว์ไม่กินครับ
วันไหนวันพระนี่แกจะนั่งสมาธิอย่างต่ำนี่5 ชั่วโมงเลยครับ ถ้าเป็นวันศีลใหญ่วันพระใหญ่นะครับ นี่คือขวัญทองครับ พอใหญ่ชกมวยเป็นอยู่บ่แล้วสิถามเลย ฮะเมียสาวบ่
โอ้ยมันแมนอยู่บอกขอนทอง
ดูครับยกสองครับ โอ้กองเชียร์เยอะครับ อ้าวนี่ครับขวัญทองนี่ถือว่า ปราบมวยเอกมวยดังมาเยอะเลยครับรุ่นน้องรุ่นน้องนี่รุ่นหลัง ใจไม่ถึงพอนี่ผ่านยากครับ ขวัญทอง ดูพลังเสียงครับขวัญทอง โอ้ยเพชรสวัยครับ เอาขวัญทองโอ้คู่นี้ครับมาแล้วมาแล้วครับ โอ้ยเอา รถไถป้ายแดงเขาออกมาแล้วครับ โอ้ยเพชรสวัยจะชิงออกก่อนครับ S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  โอ้โห ทะลุทะลุทะลุ S S โอ้ แกได้ออกใช้พลังแล้วก็มีความสุขครับขวัญทอง โอ้ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ อ๋อได้ขยายปอดเลยครับหลายแข้งครับหลาย S S S ปอดขยายเลยครับ ที่ฟาร์มวัว ดวงเดือนฟาร์มเลยครับ น้ำเงินนี่เพชรสวัยมานะเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งนัดครับ ยกที่สามครับ แดงขวัญทอง เพชรสวัยน้ำเงินครับ เก่าลายคามทั้งคู่ครับ ลีลาโอ้ซ้ายซ้ายครับเพชรสวัย เอาโอ้ยเพชรสวัยครับ จิกไปแถวลำตัวครับ จังหวะนี้ ไปเลยขวาไปเลยขวา เอา โอ้โหเลยครับ S S S เอาแล้ว เลือดบ้าเลือดบ้ามาแล้วนี่ครับ เอาแล้วครับ มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ครับมียกสามยกสาม S S โอ้เจ็บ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  โอ้ย20,000นะ20,000นะ26,000เอาใครจะได้ฉลองครับ ใครจะได้ฉลองครับศรีสำราญหรือ วังหินครับ S S S โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้หมุนเป็นลูกข่างครับ ปอดขยาย ขวัญทองแดงเพชรสวยน้ำเงินครับ มียกสามครับย้อนยุค ย้อนยุคครับ ดูครับใน ขวาง แม่ยอมครับ ได้แค่ฮืบครับ มัน โอ้มันครับคู่นี้ครับนี่คู่เบียร์ครับนี่ครับพิทักษ์วังหินก็ไม่ธรรมดาครับ ทั้งอปพลชลป
แดงแกมีสิทธิ์แกชนะนอกคอยดู ถ้าน้ำเงินหมดสิทธิ์แกแหละแกไม่หมด
ดูครับ คู่นี้ โอ้มันครับ ดูยกสี่ครับขวานทองสมบัติมวยไทยแดงเพชรไสวพิทักษ์วังหินน้ำเงินครับ25 มกราคม 2568 ครับ เทศกาลงานหอมแดงขุมคำปีที่38ครับ เอา โอ้ ทะเลาะทะเลาะ ทะเลาะครับ คนละแข้งคนละแข้งคนละแข้ง เอาหมัดหมัด โดนไม่โดนไม่รู้ครับออกไว้ก่อนครับขวานทอง พยายามโต้ด้วยแข้งครับ ซ้ายเพชรไสวหลบไหมหลบไหม โอ้ โอ้ยหัวใจจะวายหัวใจจะวายครับคู่นี้ครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมครับขวานทองเอสโอ้ยหน้าหงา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 ยเอ้าโต้ด้วยเข่าครับเพชรไสวโดนหมัดแข้งซ้ายครับต่อยหมัดขวานทองขวานทองเพชรไสวครับ โอ้ ใครจะยืนอยู่ได้ครับใครจะยืนอยู่ได้ครับคู่นี้ครับย้อนยุกย้อนยุกย้อนยุก ย้อนยุก โอ้โหเกินคำบรรยายเกินคำบรรยายครับ เกินคำบรรยายครับคู่นี้ครับ เอา แลกเป็นแลกครับ โอ้ เอา โอ้ยเอา โอ้ แม่แกไม่เผื่อเงินหมื่นของรัฐบาลเลยครับ60 ปีขึ้นครับโอ้แกไม่กลัวลมจับเลยครับ อ้าวยกสี่ ขวานทอง อย่าบ่นนะอย่าบ่นนะ แดงก็จะบ่นน้ำเงินก็จะบ่นครับ หมัดหมัด โอ้ พี่น้องครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับ โอ้ จบคู่นี้เราบอกฝัน ให้ฝันหน้าให้เด้อคู่เดียวเลย โอ้แน่นอนก็ฝ่ายปกครองของขุมคำทั้งสองหมู่ครับ ขอบคุณฝ่ายบริหารครับนี่โดยท่านนายก รัชชาติฤทธิ์เดชครับประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับ ทีมงานท่านผู้ช่วยพินิจต่อน้อยครับทีมงานผู้ประสานคู่มวยตุรชัดเพ็งเจ็บ พี่ป๋องดอนเมืองครับนี่ทีมงานท่านสุวรรณวิทย์แสงครับทีมงาน เซนเดชขุมคำครับลงโดยช่วยกันประสานคู่มวยหอมแดงขุมคำปี 68 ครั้งที่ 38 ครับ ดูยกสุดท้ายครับ 26,000 ครับแดงขวานทองน้ำเงินเพชรสวัยครับ เสียงเชียร์ใครดังครับ เสียงเชียร์ใครดังครับ เอา ขวานทองทีมงานบอกว่าพอ เพชรสวัยว่ายังไงครับ โอ้ จะได้ช็อตนี้แก ดูพอใจแต่ว่าเพชรสวัยครับพยายามที่จะโต้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพจโตเฮาศรีสะเกษครับทีมงานขาบดีครับ บรรยากาศสุดโอ้ เอาแล้วครับขาชักออกครับเพชรสวัยคืนได้ไหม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  คืนได้ไหมเพชรสวัย หมัดมีหมัดมีหมัดด้วยครับโอ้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  เอา โอ้ครับ เกมชักได้ใจครับขวัญทองเอาอีกแล้วครับ โอ้คารวะ ฮ่องเต้ครับ โอ้ยุ่งกันใหญ่แล้วครับเพชรสวัยยุ่งกันใหญ่แล้วครับในยกสุดท้ายครับ แต่คู่นี้ไม่ทราบว่าใครอายุเยอะกว่ากันครับ ต้องถามสีบ้านพ่อครับเซนสี โอ้เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ
อาจารย์ชูมือให้แน่อาจารย์
โอ้นี่ 19 FC อย่าลืมไปเชียร์ครับ 19 ที่วังหินขวัญทองสมบัติมวยไทยจะเจอกับธงชัย
อาจารย์ชูมือให้แน่ ชูมือให้แน่ชูมือ
ปอลุงโลดหรือว่า ลมอีสาน